ต้องบอกว่า MV นี้เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะผมพูดจริงนะทีมงานยืนยันหลายคนได้เลยนะผม
หนูก็ไม่คิดว่าเพลงที่หนูอยากให้ทำ MV มันจะออกมาเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ตอนแรกกำลังจะซึ้งเลยนะ แบบหมีก็บิ้วอารมณ์มาซะแบบวิสักพักหนึ่งเริ่มแล้ว
พี่ต้องบอกว่าวันนั้นคือเราไม่ได้จะถ่ายแบบนั้นเลยอันนี้พูดจริงนะผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูเลยเพราะว่าตอนแรกแบบยังแบบจะปล่อยดีไหมเนี่ย ตอนแรกกับผมมาเป็นเท่เลย คือจะนั่งอยู่แบบว่าหามุมให้เบสถ่ายเท่ๆวันนั้นเลิกงานเสร็จเร่งถ่าย MV อย่างน้อยแบบปล่อยง่ายๆก่อนเราก็อ่ะจะเอาหาอะไรมาอยู่ในเฟรมเนี่ยเอากีตาร์มาซะแบบไอหมีมาเออเออเออดีได้ดูเหงาดูเหงาลอง take ไปเลย แล้วก็ตั้งใจว่า take เดียวจบไปเลยเออพอถ่ายปุ๊บโอ้โห ผมก็ไม่รู้
ตอนแรกบอกหนูว่าจะทำแบบนิ่งๆง่ายๆแบบว่า
นิ่งๆที่ตอนแรกที่เราวางเฟรมไว้นะเป็นงั้นนะแต่ว่าด้วยแบบมันเออ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นเฟรมเฟรมเฟรมไป
มันขยับตัวแบบนั้น
ไม่แต่ความจริงอ่ะ
ชุ่มชื่น เกงกูทิ้งเลยนะ
สามารถถ่ายได้หลายรอบนะคะ
เออ เกงกูทิ้งเลย
วิดีโอมันสามารถถ่ายรอบได้หลายๆรอบ
ปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าไอหมีไป submission ใครแบบนั้นนะผมจะเป็นคนห้ามตลอดนะแล้วผมไม่ให้มันทำนะปกติแต่ว่าคือวันนั้นลอง take ไงได้ take เดียว มันก็แสดงดีซะด้วยนะไม่ได้แบบเปิดมาปุ๊บแบบพึ่มพั่มพึ่มพั่มนะค่อยๆขยับตัว หมาเถื่อน
เพลงอย่างหล่อเพลงอย่างหล่อเสียงแบบ